คลิปนี้จะมารีวิวขนมที่น่ารักมากๆ น่ารักสุดๆ โคตรน่ารักอะจริง นี่คือกล่องแรกนะ โอ้โห แค่เห็นก็ว้าวแล้วอะ ชิ้นแรกของเรา อุ้ยลองดูดิเพื่อนๆ อันนี้เหมือนลูกท้อเลยอะ เราลองกินเลยนะ ไส้ผลไม้ อันต่อมาอันนี้น่าจะเป็นแอปเปิลหรือเปล่านะแอปเปิลแดงกับแอปเปิลเขียว ใส่แว่นด้วยอ่ะ โคตรน่ากินเลย อร่อยเลย นุ่มมาก อร่อยมาก ทุกคน อันต่อมาจ้า หัวไชเท้า น่ารักไหมอ่ะ กินเลยละกัน มังคุดจ้า กินมังคุดเลย นี่คือลูกทุเรียนนะเพื่อนๆ มีหนามทุเรียน กินทุเรียนเลย รสชาติเดียวกันทั้งหมดนะ อร่อยมาก มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งส้มจ้า น่ากินไหมอ่ะ อันนี้คือสับปะรดจ้า สวัสดีครับ ฟินมาก บอกเลยฟินมาก อันต่อมาบอกเลยว่าห้ามพลาดสำหรับคนที่ชอบการ์ตูนโดราเอมอน น่ารักมาก น่ารักมาก ทุกคน สวัสดีครับผม กินหัวม่อนเลยนะ คุกกี้เหรอ อร่อย เหมือนขนมไข่ อันต่อมาคือน้องหมี เฮ้ย น่ารักมาก น่ารักมาก ทุกคน ฉันจะกินแกแล้วนะ หัวหมีหอย มันให้ความรู้สึกเหมือนกับคุกกี้ แล้วก็ขนมไข่ เดี๋ยวพี่จะพาน้องไปสู่ความร่ำรวย เพราะว่าพี่มีทอง <laughs> พี่มีทองแท่งนะน้อง <laughs> รวยปะล่ะ เน่ พี่มีทองสีแท่งนะน้องนะ เอาไปจำนำได้ไหม <laughs> เดี๋ยวเรามากินทองกันเลย นุ่มมาก หอมมาก ขนมอาลัวเหรอ เฮ้ยทุกคน มันคือขนมอาลัว โอ้ my god ทุกคนเห็นนิ้วผมไหมอะจริงๆมันมีแบบ สีทองติดมาเลยอาลัวทุกคนคืออร่อยแล้วก็นุ่มมาก อร่อยแล้วนุ่มมากจริงๆ เป็นขนมที่น่ารักแล้วก็น่ากินมากๆนะทุกคน
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามพร้อมกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
กินกันหมดเนี่ยแหละ โปเกมอนจ้า มีใครชอบการ์ตูนโปเกมอนบ้าง นี่คือโปเกมอนนะทุกคน ว้าวมาก ว้าวมาก Oh my gosh โอ้โห น่ารักมาก เริ่มจากอันแรกเลยคือ Master Ball นะ รู้จักอยู่อันเดียว <laughs> อร่อย ส่วนไส้ก็เหมือนกับอันแรกที่เรากินนะ มาดูกันว่าผมรู้จักตัวไหนอีก นี่คือปิกาจูทุกคน น่ากินไหมอ่ะ อุ้ยน่ากินมาก กินจะกินเธอแล้ว เพื่อนๆรู้ไหมว่าตัวนี้ชื่ออะไร ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ ผมจะกินเลย สีชมพูน่ารักมาก ตั้งแต่ตัวสีชมพูเป็นต้นไปคือจะไม่รู้แล้วนะว่าชื่ออะไรบ้าง เพราะฉะนั้นใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะว่าแต่ละตัวเนี่ยมีชื่ออะไรบ้าง ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้โปเกมอนเนี่ย นี่จ้า เฮ้ย น่ากินไหมทุกคน เฮ้ย น่ากินมากจริงๆ อันนี้น่ากินมาก อันนี้เป็นสีน้ำตาล อู้ ตัวอะไรเนี่ย ตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะ กินเลย ตัวนี้ล่ะชื่อว่าอะไร น่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ย ดูดิ ดูน้อง นี่สีฟ้ากันบ้าง แต่แอบแตกนิดนึงตรงนี้นะ ราวนิดนึง น่ารักก็น่ารัก อยากกินก็อยากกิน สีเขียวกันต่อ ชื่อว่าอะไรหน้าตัวนี้ นี่อันนี้สีสวยมาก ของจริงคือสีส้มสวยมากนะทุกคน ออกเป็นส้มเหลืองๆนะ เหมือนเป็ดเลยอะ มีหรือเปล่า หรือจริงๆมีชื่ออย่างอื่น น่าจะมีชื่ออย่างอื่นนะ <laughs> แต่แค่หน้าเหมือนหมีอะ <laughs> กินเลยนะ นี่อันนี้หลากหลายสีมากเลยนะที่เม็ดเม็ดเนี่ยเห็นไหมสีชมพูสีฟ้าสีแดงแล้วก็ดูน้องน่ารักมากกัดให้ดูไส้นิดนึงดีกว่า ไส้ผลไม้กวน เฮ้ยคุ้นๆนะตัวนี้เหมือนผมเคยคุ้นๆนะตัวนี้ผมคุ้นๆแต่ผมก็จำชื่อไม่ได้อยู่ดีอะ สีเหลืองอีกหนึ่งตัวเหมือนเป็ดเลยอะ แต่จริงๆเขาชื่ออะไรนะ มีแต่ตัวน่ารักอะ เนี่ยอันนี้ใช่ตัวโกงปะไม่แน่ใจอะแต่คุ้นๆนะที่มันอยู่กับแมวอะใช่ไหมอะ <laughs> ไม่แน่ใจเลยนะไม่แน่ใจเลยใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วย กินเลยนะ เฮ้ยสีส้มก็น่ารักมากทุกคนดึงไหม อันนี้ลองกดดูเฉย เฮ้ยน้องแตกเรียบร้อย กินเลย เฮ้ยอันนี้น่าจะเนียสป่ะที่เป็นตัวโกงเอ้ยอันเนี้ยอาจจะจำได้น่าจะเนียสถูกไหม <laughs> พรุ่งนี้ที่สดใสรอเราอยู่ส่วนฉันก็เนียสไงกินเลยแล้วกันนะ นี่อันนี้ก็น่ารักมากทุกคนโอ้ยน้องน่ารักมากๆเลยอะ <laughs> เหลืออย่างสุดท้ายแล้วสำหรับถาดนี้แต่ยังมีถาดอื่นอีก <laughs> ลองดูสิอู้ ที่แก้มมีจุดๆด้วยนะ3จุด น่ากินไหมน่ากินไหมทุกคนชิ้นสุดท้ายสำหรับถาดนี้ <laughs> เรามาดูแบบกล่องกันบ้างเห็นคร่าวๆหรือยัง <laughs> หมีภูจ้ามาเป็นกล่องที่แบบสวยมาก แกะดูเลยนะ ออกมาเป็นตัวๆเลย อุ๊ย ออกมา แน่นอนว่าเราจะต้องมาดูพระเอกก่อนเลยก็คือหมีภู <laughs> เรามาดูเจ้าหมีภูเขาซีลมาให้อย่างดีมากเลยนะ โอ้ โหทุกคนดูเขาซีลมาสิ เฮ้ยอันนี้กินไม่ได้นะจ๊ะ อ๋อ น้อง <laughs> มันคือขนมเปี๊ยะนะอันเนี้ยน่ารักเกินไปอ่ะ <laughs> ทุกคน หมีภู น่ารักมาก ขอแกะทุกตัวก่อนเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยกินพร้อมกัน มาดูอียอกันบ้าง เฮ้ย โอ้อียอจ๋าอียอมาแล้วจ้า เฮ้ย น่ารักมาก มาดูพิกเลตกันต่อ ขอโทษ พิกเลตหูหลุด <laughs> ถ้าทำพิกเลตหูหลุดอะ พิกเลตนี่ พิกเลตกับหูที่หายไป <laughs> มาดูทิกเกอร์กันบ้าง มีอะไรหลุดได้หรือเปล่า โอเค น่าจะไม่หลุดแล้วนะ <laughs> ทิกเกอร์จ้า ทิกเกอร์ น้องทิกเกอร์มาเลยครับผม ทุกคนน่ากินมากเลยเน่จ้ะทิกเกอร์ น่ากินมาก น่ากินมาก โอ้ย ดู โอ้โหลวดลาย ลองกินเลยแล้วกันเนาะ นุ่ม ขนมเปี๊ยะ มีภูจ้า โอ้ทุกคน น่ารักมากอ่ะ <laughs> กินเลยแล้วกันนะ <laughs> ขอโทษนะที่เราทำหูเธอหาย หูเธออยู่นี่อันหนึ่ง <laughs> กินหูกัน อร่อย เราจะประหารเธอแล้วนะ <laughs> อียอ ฉันจะกินเธอ <laughs> แต่ดูน่าเศร้าเนอะ อันนี้ดูน่าเศร้าๆไหม เขาจะโดนประหารชีวิตวันนี้เธอก็ต้องเศร้าเป็นธรรมดา <laughs> นี่คือเรื่องราวในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และเพื่อนๆชอบขนมชิ้นไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามพร้อมกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ